สบายดีทุกคนมื้อนี้สิสิพาไปเฮ็ดลาบเทาเนาะก่อนอื่นเบิดเราก็ต้องฟักเทาก่อน ตัดเทาให้มันเป็นให้มันมุนๆแล้วเราก็สิไปออกไฟเนาะนี่ยายเป็นคนเฮ็ดเด้ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นบ่ค่อยได้กินเนาะสับให้ละเอียดเลยสับแล้วก็เก็บไว้ ลาบเทาเราสิใส่ปลาพร้อมเนาะนี่อันนี้ก็ต้มปลากับมะเขือเนาะให้มันสุก ต้มใส่น้ำปลาร้าเด้ออันนี้ในส่วนของเครื่องหอมเนาะอันนี้ก็คือข่าข่าสับละเอียด กระเทียมกระเทียมก็ซอยน้อยๆนี่หอมแดงเนาะซอยน้อยๆคือกัน อันนี้ต้นกระเทียมเขียวเนาะนี่ก็คือผักหอมจีน ถ้าผู้ใดมีผักหอมป้อมก็ใส่ได้เด่นสีบ่มีมื้อนี้นะก็คือมะเขือเนาะมะเขือดิบเอากับซอยน้อยๆแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้เนาะเพื่อบ่ให้มันดำนี่ก็คือเราเอาเทาเรามาไอออกในไฟกันเนาะให้มันสุกใส่น้ำน้อยๆเด้อเพราะว่าน้ำเทาก็หลายเนาะเดี๋ยวถ้าให้มันฟดออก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 ขึ้นก่อนขี้เกียจฮ้องวะ <laughs> ยามฝนมีเขียดฮ้อง
เดี๋ยวหกมันเลยไม่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะอะไร
ถ้ามันสุกแล้วมันเปลี่ยนสีบ่ยาย
สั่งคนเก่งห้องล้างผกล้างซัก
มันฟดเบาะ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 แล้วเนาะก็ปิดแก๊สได้เลยเดี๋ยวไปชมตอนต่อไปกันเนาะนี่ก็คือไอ้มะเขือต้มเนาะมะเขือที่ต้มกับปลาแล้วเอามาใส่นี่
เย็นแล้วบ่
ยัง
เออเอาป่าใส่
ตอนนี้ก็เอาเฮาก็เอาปลาที่เฮาต้มนะใส่ลงไปในเทาเนาะนี่ยังมีก้างอยู่บ่ เอาปลาต้มลงไป
ข้าวเท่านี่บ่ โทขาเนี่ย
หอมบ่ เอาข่าลงไป
กะ
กระเทียมหอมแดง เอาใส่ลงไปเครื่องหอมเฮาเนาะ
ใส่ข่าหลายแล้วแฮ่งแซ่บ
อืม
เอ้ย
หอมยังบ่ใส่บ่
เดี๋ยวพาว
บ่
อ่ะเอาคั่วใส่ไหมเนี่ย คั่วนี่มันแซ่บแล้วนะ
บ่แซ่บดอก ใส่สองคนอ่ะใส่ข้าวคั่ว
ลาบบ่ใส่ข้าวคั่วคนใดก็บ่นัว
อืม ใส่ข้าวคั่วลงไป
พริกแดงพริกใส่จักหน่อย
พริกป่น ใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยเผ็ดน้อยอ้าวเราใส่เผ็ดน้อยเดียว
น่ะขึ้นได้แฮะ
แล้วก็ใส่หยังอีกบัดนี้
กินหอมใส่ โอ้มันมากไปไง
หอมจีนหอมมีหอมหยังก็ใส่ลงไปบัดนี้
นี่ไล่พด
ใส่แล้วก็ คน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 
เออเอาใส่มะเขือใส่
แล้วก็เอามะเขือใส่ แล้วก็น้ำปลาร้าใส่บ่บัดนี้
ใส่ไป มันแค้นเกินไป
อ่า
โอ้ยสิตายละ
อ่า <laughs> กินลาบเทาก่อน <laughs> สิแต่ยังบ่ได้กินลาบเทาเธอ ปลาร้าใส่แล้วก็เอาอันนัวๆใส่
เอาแป้งนัวใส่ อ้าวเฮ้อใส่ได้บ่ดีเห็นบ่เนี่ย
อ๋อโอเค คนไปคนมาแล้วก็กินได้เลยเนี่ย
เขาคั่วใส่อีกเนี่ย
เขาคั่วใส่อีกอ่ะใส่อีกใส่อีก <laughs>
เออเอามือหยิบนี่แหละ
เอามือยิบนี่แหละเรากินสองคน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บเนี่ยมันเค็มแล้วแซ่บดี
อืม อร่อย
อืมบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดแล้วเนาะ
อืมพอแล้วทำนี้กลับมาเผ็ดดิบเอาผู้ใดอยากกลับมา
ใส่ข้าวคั่วได้เนี่ย
เอาใส่คู่คั่วหลายๆเนาะ อ่า คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกินข้าวกันมาเด้อมากินลาบเทานำกันสันคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆได้เด้อไปละ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตาม